สินค้าสำหรับแม่และเด็กมีโอกาสขายตลาดจีน การเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องเสียสละตัวเองอีกต่อไปแล้วแม่รุ่นใหม่ในจีนกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงลูกใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับการดูแลตัวเองและสิ่งนี้ทำให้ตลาดสินค้าแม่และเด็กเติบโตอย่างรวดเร็ว กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP ได้สำรวจตลาดแม่และเด็กในจีนและพบว่าพ่อแม่รุ่นใหม่ที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน กำลังปรับโฉมตลาดแม่และเด็กใหม่ๆด้วยวิธีการเลี้ยงลูกที่มีความสำคัญต่อการดูแลตัวเองแม่รุ่นใหม่ไม่ได้เสียสละตัวเองในการเลี้ยงลูกแต่กลับมีความสำคัญให้กับการดูแลรูปร่างและสุขภาพตัวเองในระหว่างการเลี้ยงลูก ตลาดแม่และเด็กของจีนเติบโตอย่างต่อเนื่องจากมูลค่ากว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านหยวนในปี สองพันสิบหก เพิ่มขึ้นเป็นกว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านหยวนในปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าอัตราการเติบโตจะชะลอลงในระยะหลังแต่คาดว่าจะทะลุกว่า สี่จุดหก ล้านล้านหยวนภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการเติบโตที่มีนัยสำคัญจากความต้องการผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงในกลุ่มสินค้าแม่และเด็ก นมผงสำหรับทารกยังคงเป็นหนึ่งในหมวดสินค้าหลักที่ครองตลาดแม่และเด็กและตลาดนมผงสำหรับทารกมีมูลค่าถึง สามจุดสองหนึ่ง แสนล้านหยวนในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดแม่และเด็กแบรนด์นมผงในประเทศได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคอีกครั้งโดยองค์ประกอบทางโภชนาการและคุณภาพของแบรนด์เป็นปัจจัยหลักในการเลือกซื้อ หมวดผลิตภัณฑ์ดูแลและทำความสะอาดสำหรับทารกก็เติบโตอย่างโดดเด่นการพูดถึงบนโซเชียลมีเดียเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์กระดาษเช่นผ้าอ้อมและผ้าเปียกอยู่ในสัดส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระแสพูดถึงแม้ว่าจะเป็นหมวดสินค้าที่มีการซื้อไม่บ่อยแต่การพูดถึงอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับทารกเพิ่มขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายเดือน ตลาดผลิตภัณฑ์เดินทางสำหรับเด็กเล็กก็เติบโตอย่างรวดเร็วยอดพูดถึงในโซเชียลทะลุล้านเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพฤติกรรมผู้ปกครองให้ความสำคัญกับฟังก์ชันของรถเข็นเด็กทั้งในการป้องกันแสงแดดความสะดวกในการพับเก็บและระบบกันสะเทือน การบริโภคสินค้าแม่และเด็กในจีนมีความนิยมในการแบ่งปันประสบการณ์จริงและความรู้ด้านโภชนาการและการเลี้ยงลูกอย่างถูกวิธีผู้บริโภคให้ความสำคัญกับรีวิวจากประสบการณ์ใช้งานจริงเช่นการทดสอบความทนทานของรถเข็นเด็กความรู้สึกในการใช้เครื่องปั๊มน้ำนมและผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่มีการพัฒนาให้เหมาะสมกับช่วงเวลาการใช้งาน นางสาวสุนันทากังวานกุลกิจอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP กล่าวว่าพ่อแม่รุ่นใหม่ในจีนกำลังปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงลูกโดยให้ความสำคัญทั้งการดูแลตนเองและการดูแลบุตรส่งผลให้ความต้องการสินค้าคุณภาพสูงในตลาดแม่และเด็กเติบโตอย่างชัดเจนแม้จำนวนการเกิดจะเป็นข้อจำกัดแต่การยกระดับการบริโภคทำให้คาดว่าตลาดแม่และเด็กจีนปี สองพันยี่สิบห้า จะมีมูลค่าราว ห้าแสนล้านหยวน กลุ่มสินค้าไทยที่มีโอกาสในการส่งออกไปยังตลาดจีนได้แก่ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของใช้เด็กคุณภาพสูงและอาหารเสริมที่ได้มาตรฐานสากลหากผู้ส่งออกสามารถปรับกลยุทธ์การตลาดให้สอดรับกับเทรนด์รักตัวเองและการตลาดออนไลน์ในจีนได้ก็จะมีโอกาสในการส่งออกเพิ่มขึ้น